เอ๋ พรทิพย์โพสต์ครั้งแรกหลังผ่าตัดมะเร็งปอดเป็นยังไงบ้าง คนบันเทิงและชาวเน็ตต่างตกใจ พร้อมให้กำลังใจกับเอ๋ พรทิพย์หลังจากตรวจพบมะเร็งปอด ซึ่งเธอได้ทำการรักษาผ่าตัดชิ้นเนื้อออกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่พบการแพร่ลุกลาม ล่าสุดสาวเอ๋เคลื่อนไหวครั้งแรก โดยโพสต์อินสตาแกรมเอ๋ พรทิพย์เผยภาพในวันเข้าการรักษาพร้อมข้อความระบุว่า สวัสดีค่ะทุกท่าน เอ๋อยากจะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบมาให้เอ๋เลยนะคะมีข้อความส่งมาให้กำลังใจทุกช่องทางเอ๋รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมากจริงๆค่ะ ตอนนี้เอ๋กลับมาอยู่บ้านได้ 8 วันแล้วนะคะเอ๋ได้รับการผ่าตัดชิ้นเนื้อปอดที่มีเซลล์มะเร็งออกไปในวันที่ 24 พฤษภาคมเมื่อทราบว่าเป็นมะเร็งคุณหมอได้ทำการตรวจต่อมน้ำเหลืองต่อประมาณ 10 จุด ผลสรุปว่าไม่มีการแพร่ลามของเชื้อมะเร็งไปที่ต่อมน้ำเหลือง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเอมากๆ เลยค่ะแต่หลังจากนี้ก็ยังมีขั้นตอนอีกมากมาย ในการตรวจเช็คขั้นต่อไปทั้งร่างกาย และต้องทำการตรวจทุก 6 เดือนต่อเนื่อง เป็นเวลา 5 ปีเพื่อความมั่นใจค่ะ หลังจากออกมาจากห้องผ่าตัดเอต้องทำกายภาพและพักฟื้นที่โรงพยาบาล เป็นเวลา 3 คืนระหว่างที่อยู่ที่ห้องพักเอรู้สึกว่า อยากให้เรื่องราวของเอเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายๆ คนที่ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพของตัวเอง ถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างหาเวลาไปตรวจบ้างนะคะเรื่องราวของ PM 2.5 เป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากจริงๆ การตรวจเช็คซีทีสแกน ปอดจะช่วยทำให้เรารู้ได้เลยว่าปอดเราอยู่ในสภาพที่ดีขนาดไหน หรือมีอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า เอเป็นมะเร็งระยะหนึ่งค่ะแต่ก็ถือว่าเอตรวจเจอเร็วนะคะตอนตรวจปอดพบก้อนเนื้อขนาดอยู่ที่1เซนติเมตรหลังจากตัดไปก็เอาไปตรวจวิเคราะห์เลยและพบว่าเป็นมะเร็งก็เลยนำไปสู่ขั้นตอนของการตรวจสอบ น้ำเหลือง หวังว่าเรื่องราวของเอจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะเอมีความหวังอยากจะกลับไปกอดลูก อยากจะไปกอดพ่อแม่แล้ว ก็หวังว่าจะมีโอกาสช่วยให้อีกหลายๆคน ได้มีโอกาสไปตรวจเช็คปอดของท่านบ้างว่าอยู่ในสภาพที่ดีขนาดไหนถ้าพบสิ่งผิดปกติช่วงแรกก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้รักษาได้เร็วและหวังผลให้หายขาดได้สูง เอต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงเอกราบขอโทษจริงๆ ที่ไม่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียด พี่ปอกับเอไม่ได้อยู่ในภาวะอารมณ์ที่พร้อมสำหรับทุกเรื่องตอนนั้น เราแย่มากจริงๆ แม้กระทั่งตอนนี้เอกับพี่ปอก็ยังมีภาวะคล้ายๆ after shock กันอยู่คือเรา ยังนั่งซึมๆกันสองคนมองหน้ากันงงๆอยู่เลย อาจจะมีเรื่องผิดพลาดบ้าง ไม่ถูกใจบ้างเอต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะหวังว่าทุกคนจะให้อภัยเอกับพี่ปอนะคะ ขอบคุณค่ะและขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ เอ๋ พรทิพย์